สวัสดีค่ะทุกคนบูเองนะคะ เจ้าของแบรนด์ Ojilin นะคะตัวนี้นั่นเองลดน้ำหนักแบบสวยหุ่นดีแล้วก็สุขภาพดีด้วยนะคะ เราจะไม่ลดน้ำหนักกันแบบสมัยที่เราเด็กๆนะคะ คือลดน้ำหนักแบบเออเอออ่องๆนะคะ ใจสั่นนอนไม่หลับลุกขึ้นมากวาดบ้านทั้งคืนเงี้ยน้ำลายหนืดนะคะ น้ำลายเหนียวมีกลิ่นปากไม่เอาเราจะไม่ลดน้ำหนักแบบนั้นนะคะ Ojilin เนี่ยทำไมมันถึงบล็อกแป้งบล็อกไขมันบล็อกน้ำตาลได้ดีมากๆ อันดับแรกเลยนะคะ ตัวนี้ก็คือผลิตที่โรงงานมหาชนที่มีทุกมาตรฐานและที่สำคัญบูเองเอาไปตรวจที่กรมวิทย์ด้วยนะจ๊ะ เพื่อให้มั่นใจได้ว่ามันกินแล้วไม่มี side effect ไม่ทำให้เราเออไม่ทำให้เราอองนะคะ ตัวนี้มันมีไคโตซานจากพืชที่เป็นตัวเด็ดเลย เพราะว่ามันจะช่วยบล็อกแป้งบล็อกไขมันแล้วก็บล็อกน้ำตาลได้มากกว่าไคโตซานที่มาจากเปลือกกุ้งนะคะ ถึง แปด เท่า แปด เท่าไม่ใช่น้อยๆเลยนะคะ เพราะว่ามันบล็อกได้มาก และมันก็ยังมีสารสกัดอื่นๆ อีกไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากเมล็ดกาแฟเขียวนะคะ ที่ช่วยเร่งการเผาผลาญและลดคอเลสเตอรอลและน้ำตาลในเลือด มันยังมีสารสกัดจากเมลอน สารสกัดจากราสเบอร์รี่ หรือสารสกัดจากกระชายดำเร่งการเผาผลาญ ปรับสมดุลระบบการเผาผลาญให้เผาผลาญได้ดีมากขึ้น ใครที่ดื้อยา กินมาหลายตัวเอายังไงก็เอาไม่อยู่นะคะ ตัว Ojilin เนี่ยช่วยคุณได้มันเป็นทางออกที่ดี ไม่อยากอ้วนเป็นคนที่ชอบกิน เป็นสายแบบสายแดก หรือเป็นเขาเรียกว่าสายหมูกระทะนะคะ ควรจะต้องกินมันไว้ทุกวันก่อนที่จะกินหมูกระทะเลย เพราะว่ามันจะช่วยบล็อกให้ไขมันน้ำมันหมูเยิ้มๆหมูเยิ้มๆ
เธอสวย
หรือว่าไขมันจากหมูสามชั้นที่เราชอบกินเนี่ยไม่เข้าไปอยู่ในร่างกายเราตามผิวที่เป็นเซลลูไลท์อย่างเงี้ยเอา Ojilin ไปบล็อกก่อนนะคะ อยากกินอะไรก็กินได้แต่ต้องบล็อกก่อนเท่านั้นนะจ๊ะ
ขอท่ามันหมูเยิ้มๆอีกทีได้ไหม
มันหมูเยิ้มๆมันหมูเยิ้มๆ อย่างนี้เลย
<laughs> ขอบคุณครับ